เพื่อจะได้ศึกษาโค้ดเนี่ยมันจะมีทั้งคอตอกเต็มตอกไม่เต็มตอกแล้วมันบางทีเวลาตอกอะตอกปึ้งไปปั๊บมันปิ้นออกไปก็มี คนเขาถามผมบอกว่ากิ่งเนี่ยเขย่าแล้วดังไหมบางองค์ก็ดังบางองค์ก็ไม่ดังเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเรียกว่ากิ่งติด เพราะว่าพระกิ่งรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นกิ่งหล่อโบราณนะครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณที่มีชนวนมวลสารที่สุดยอดมาก สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับผมบิ๊กพูลทวีนะครับวันนี้ก็จะเอาพระไพรีพินาศปีสามสิบธนาคารทหารไทยนะครับก็เป็นพระกิ่งอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมถามว่าทำไมถึงได้รับความนิยมเพราะว่าพระกิ่งรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นกิ่งหล่อโบราณนะครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณที่มีชนวนมวลสารที่สุดยอดมาก ตั้งแต่ชนวนของพระกิ่งรุ่นแรกวัดบวรนะครับหรือเหรียญก็ตามสองสี่เก้าห้าบัวแหลมบัวเหลี่ยมอะไรเงี้ยพวกพระกิ่งอ่ะแล้วก็จะเป็นชนวนของเก่าของสายวัดบวรเกือบทั้งหมดแบ่งออกมาแบ่งออกมาอันนี้คือตามที่ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังแล้วมันเป็นงานปลุกเสกใหญ่ของธนาคารทหารไทยจัดสร้างก็เนื้อเนี่ยเนื้อเนื้อหาสาระของพระชุดนี้เนี่ยก็คือเป็นพระเนื้อหล่อโบราณมีทั้งแบบปอกผิวและไม่ปอกผิวพระที่ไม่ปอกผิวคืออะไรเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานก่อนไม่รู้ก็คือผมให้ดูองค์นี้ไปนี่ยังไม่ได้แกะก็กะว่าเดี๋ยวจะชำแหละในวันสองวันนี้แหละยังไม่ไม่สะดวกทำเพราะเดี๋ยวต้องทำคลิปอะไรเยอะแยะก่อนก็คือพระเนี่ยเขาจะเป็นผิวแบบด้านๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้ดูได้อ่ะครับมาดูกันนะอันนี้คือพระแบบไม่ปอกผิวนะเดี๋ยวผมเช็ดก่อนอ่ามันจะโดน reflect ก็เปล่านะเดี๋ยวผมจะพยายามไม่ให้มันโดนพระเนี่ยไม่ปอกผิวเนี่ยเดี๋ยวเราตีกล้องดีกว่าไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวดูอย่างนี้กันไปก่อนแล้วกันครับเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยจากเผินๆนะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวแกะให้ดู ก็องค์นี้เนี่ยพระเนี่ยถ้าเราเห็นจริงๆอ่ะผิวมันจะเป็นมาละมาละเห็นไหมฮะ ผิวเขาจะเป็นมาละ เดี๋ยวผมพยายามซูมให้ก่อน ฟับ ฟับอ่าอย่างนี้พอเห็นอยู่เนาะ โอเค นี่ครับพระเนี่ยผิวก็จะเป็นประมาณนี้นี่เห็นไหมฮะมันผิวมันจะเป็นมะละมีคราบมีคราบขี้เบ้านะครับคราบขี้เบ้าอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมชี้ให้ดู เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยอ่าเนี่ยพวกเนี้ยมันเป็นคราบคราบขี้เบ้า คราบขี้เบ้าอยู่ตรงเนี้ยขาวๆเห็นไหมฮะคราบขาวๆแล้วผิวเนี่ยจะเป็นมะละมะละเนี่ยผมพยายามสะท้อนแสงให้ดู เดี๋ยวถ่ายรูปโฟโต้แล้วเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนะครับนี่ เห็นไหมผิวมันจะเป็นเหมือนหยาบๆเป็นผื่นๆไหมเห็นเป็นตรงแสงไหมเห็นไหมมันจะเป็นผื่นๆหน่อยนะครับอันนี้คือแล้วพระไม่ปอกผิว นะครับนี่พระไม่ปอกผิว เห็นไหมผิวเขาจะแบบก้านๆอ่ะแห้งๆก้านๆเห็นไหมฮะนี่พยายามดูกระแสงนี่ เห็นไหมแห้งๆก้านๆพวกเนี้ย อันนี้คือไม่ใช่ว่าเรามาชี้ทางแบบว่าเอ้ยเราเป็นเซียนไม่ใช่นะอันนี้คือผมมาบอกว่าผมซื้อขายกันหรืออะไรกันเนี่ยพวกเนี้ย เล่นผิวแบบนี้ก่อนเพราะอะไรโซนแบบเนี้ยแล้วหาสวยยาก นี่แล้วอย่างนี้นี่นี่เนี่ยแล้วอย่างองค์นี้เนี่ยถือว่าเม็ดพระสงฆ์เนี่ยติดครบหมดเห็นไหมฮะ เดี๋ยวขึ้นรูปโฟโต้ให้ดูอีกทีแล้วกันนะแต่ส่วนคำว่าไอ้ปอกผิวเป็นยังไง นี่ปอกผิว นี่เลยเห็นไหมฮะนี่ พระเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวองค์นี้ยังไม่ชัดเดี๋ยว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  อ่าองค์นี้น่าจะชัดกว่า อ่านี่เห็นไหม เนี่ย เนี่ยพวกเนี้ยแล้วพระปอกผิวมาปั๊บเนี่ยไอเนื้อที่มันเป็นผื่นๆอ่ะมันจะหายไปเยอะเลย เนี่ยเขาจะเก็บไว้บางส่วนเห็นไหมครับถ้าเราเทียบกันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหมฮะพระปอกผิวก็ไม่พระปอกผิวส่วนไอ้ที่เงาเงาพวกเนี้ยบางคนบอกอุ้ยไม่มันมันเป็นอะไรมาไปทาน้ำยามาหรือเปล่าไอ้พวกนี้เขาเรียกคราบน้ำทอง นะครับคราบน้ำทองเดินเห็นไหมพระขี้บงขี้เบ้าเนี่ยครับไอ้ขุยๆเนี่ยผงผงไอ้ขนขนเนี่ยพวกมันเป็นคราบยาขัดนะ ยาขัดแล้วก็ไอ้พวกตัวปั่นพวกเนี้ยมันก็จะเข้าไปอยู่ข้างใน เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับพอปอกผิวเปิดผิวปั๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะมีรอยแต่ง แต่งตะไบคราบน้ำทองก็ยังมีอยู่ นะพวกนี้คือพระที่คัดสวยนะพระที่คัดไม่สวยนี่คือแบบบางองค์นี่เป็นรูพุนมาเลยก็มีเยอะแยะนะครับ เนี่ยดูดูหลายองค์มันผมผมมีหลายองค์นะ เนี่ยผมมีหลายองค์ไม่ใช่ว่ามีองค์เดียว นี่นี่ให้ดูได้มีผมมีหลายองค์มาเลยมาเทียบให้ดูได้นะครับ อ่า เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับอันนี้ก็คราบขี้เบ้า คราบขี้เบ้าเดิมอะไรเดิมๆเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมตรงแขนเนี่ยเขาก็ปอกผิวมาละ แล้วก็ผิวนานๆไปปั๊บผิวเขาก็จะกลับเป็นเรื่องปกติ พระเนี่ยชุดนี้เป็นพระหล่อโบราณเนี่ยมันจะมีตะเข็บตะเข็บนี่ดูตรงไหนนี่ตั้งแต่ศีรษะท่านเลย ปี๊ดมันจะเป็นเส้นไล่ลงมาเลยเนี่ยไล่มาถึงสุดนี่เลย เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยจากบนเห็นไหมฮะเป็นเส้นเห็นไหมเห็นไหมเป็นลายๆไหมเนี่ยเห็นไหมเป็นเส้นลงมาเห็นไหม เนี่ยเนี่ยก็ไหลไหลไหลลงมาเนี่ยมีมันจะมีมากน้อยมันก็ต้องมีเพราะมันเป็นพระหล่อโบราณนะครับไม่ใช่พระหล่อฉีดเวียง ส่วนเรื่องโค้ดเนี่ยถ้าดูจริงๆอ่ะถ้าเราดูอย่างเงี้ยเราจะไปเห็นว่าเนี่ยมันเป็นแบบไหนอันนี้เนี่ยด้านด้านหัวด้านหัวเดี๋ยวนะผมพยายามทำกล้องอยู่ มันโอ้โหไม่ชัดเลยอ่าเห็นไหมครับมันจะเป็นมีพื้นมันจะมีพื้นพื้นของโค้ดแล้วก็จะเป็นตัวโค้ดอะนูนขึ้นมานะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าโอ๊ยพูดเป็นอย่างนี้ผมเคยเห็นของปลอมของปลอมเนี่ยมันจะเป็นโค้ดอะลอยขึ้นมาเลยมันจะเป็นแค่สามแท่งลอยขึ้นมาเลยไอ้พวกเนี้ยเสียว นะครับแล้วพระเนี่ยมันหล่อกลางเก่ากลางใหม่พวกเนี้ยมันเก๊เก๊ง่ายหนึ่งเราดูพิมพ์พระสองดูเนื้อนะครับสามคือดูโค้ดมีกล่องไม่มีกล่องผมไม่ซีเรียสนะแต่ต้องซีเรียสตรงที่ว่าพระเนี่ยเวลาหล่อมาปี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 นั้นหรือยุคยุคนั้นเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ยวิวัฒนาการการหล่อไม่เหมือนกันคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับเราก็ต้องมานั่งดูตะเข็บนะครับตะเข็บนะเห็นไหมอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ตะเข็บแล้วก็ดูโค้ดนะเห็นไหมองค์นี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับเห็นรอยตะเข็บไหมเห็นไหมเขาก็จะมีตะเข็บเห็นไหมเนี่ยเนี่ยลาดลงมาเลยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยลาดลงมาเลย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมีตะเข็บเห็นไหมมันเป็นลายๆมันไม่ใช่ว่าจะชัดปี๊อะไรกันชัดแค่ตรงแขนแต่เราก็ต้องดูเบสิกของพระก่อนเพราะว่าเงินคุณแท้พระก็ต้องแท้ถูกไหมฮะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้ก็ยังมีเส้นตะเข็บอยู่เห็นไหมครับขอบตะเข็บเขาจะมีอยู่ เนี่ยแหละ ก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปเป็นแบบโฟโต้ให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมทำไม่เป็นหรอกเดี๋ยวผมให้ภรรยาผมทำให้แล้วเดี๋ยวก็จะแกะองค์นี้ ให้ดูเช่นกันว่า คำว่าผิวมะละ ที่เขาบอกว่าสวยๆน้ำทองเดิมๆ พวกนี้คือน้ำทองเดิมๆหมดเลยนะเนี่ยคาบปรุงคาบเบ้าเดี๋ยวให้ให้แฟนผมทำให้ผมทำไม่เป็น นะครับก็ดูอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะพยายามขึ้นโค้ดจะพยายามขึ้นโค้ดโค้ดพระเนี่ยให้ดูหลายๆหลายๆหลายๆแบบเพื่อจะได้ศึกษาโค้ดเนี่ยมันจะมีทั้งคอตอกเต็มตอกไม่เต็มตอกแล้วมันบางทีเวลาตอกอะตอกปึ้งแต่ปั๊บมันปิ้นออกไปก็มีไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าพระตอกทุกองค์นะตอกแล้วมาออกมาแล้วมันเต็มเพราะว่าอะไรบางทีตอกแล้วมันกระเด้งแล้วอย่างบางองค์นะมีมีพี่ๆ เอฟ ซี มาหรือแบบคนที่เขาถามผมบอกว่ากิ่งเนี่ยเขย่าแล้วดังไหมบางองค์ก็ดังบางองค์ก็ไม่ดังเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเรียกว่ากิ่งติดหรือกิ่งตายเวลาเนี่ยพวกเนี้ยก่อนที่เขาจะปิดเขาก็หยอดหยอดกิ่งใช่ไหมเขาหยอดกิ่งหยอดเม็ดกิ่งหยอดมวลสารหยอดผงต่างๆลงไปปุ๊บเนี่ยพวกนี้เวลามันผ่านพระเนี่ยอายุการใช้งานของเขาไม่ใช่อายุการใช้งานใช้คำว่าผ่านการเวลามามันจะมีความชื้นร้อนแห้งขยายตัวหดตัวโลหะเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับบางทีมันก็จะไปติดตามซอกหรือมันเป็นคราบตอนที่เขาอุดกิ่งแล้วมือเขาอาจจะชื้นแล้วไปผสมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์ทางนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สบายใจได้เราดูตามเบสิกก่อนว่าพระแท้นะครับดูตะเข็บให้ดีดูพิมพ์พระให้ดีอย่างบางคนบอกถามว่าทำไมมือซ้ายขององค์พระเนี่ยทำไมมันตื้นมันเป็นในพิมพ์แต่พระที่มันเก๊เนี่ยที่ผมเคยเห็นนะที่เขาไปถอดพิมพ์ฟันยงฟันยางมาเนี่ยพวกเนี้ยมันตื้นจนแบบบางทีไม่ติดเลยก็มีนะแต่สุดท้ายก็คือจบที่ขอบเพราะว่าเวลาพระเก๊เนี่ยพระเก๊เวลาเขาไปทำเนี่ยเขาไปถอดฟันยางไปทำอะไรฉีดวงฉีดเวียนหรือทำอะไรของเขามาเราเราไม่สามารถรู้ได้หรอกตรงนั้นนะแต่เรารู้แค่ว่าพิมพ์มันจะบวมไม่บวมไปเลยก็เล็กไปเลยแต่ส่วนใหญ่มันจะบวมนะครับพระมันจะบวมหน้านี่จะแบบมาแบบ อย่างนี้เลยแล้วพระศกเนี่ยมันจะตื้นแต่ถ้าของแท้เนี่ยพระศกมันจะเต็มแต่ถามว่ามีพระศกที่หล่อไม่ติดมีไหมก็มีไม่ใช่ไม่มีมีไม่ติดคือไม่ติดนั่นคือเกิดจากการหล่อแล้วมันไม่เต็มก็คือตีเป็นพระชำรุดนะครับก็โดยประมาณนี้โอเควันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆแล้วครับที่ติดตามรับฟังนะครับแล้วก็จะมีพยายามทำอะไรกิจกรรมดีๆขึ้นมาอีกเยอะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ